ครับน้องๆพบกับ K-Tips for Mwit กับพี่เคนนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะครับเป็นซีรีส์ที่พี่จะได้นำเอาข้อสอบและแนวข้อสอบของข้อสอบเข้าโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะครับที่ชอบออกบ่อยๆ แล้วก็เป็นแนวข้อสอบโดนๆมาให้น้องๆนะครับสำหรับนะครับในเวอร์ชันนี้ครับเราจะใช้ K-Tips ครับก็คือรูปภาพนะครับทางเคมีที่จะทำให้น้อง get เคมีเพียงแค่กวาดสายตามองนะครับลองดูตัวอย่างข้อแรกครับสำหรับข้อนี้นะครับข้อแรกข้อนี้เป็นข้อที่มาจากเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสารครับสำหรับข้อสอบมหิดลนะครับข้อสอบข้อนี้นะครับก็จะเป็นข้อสอบแนวข้อสอบที่ข้อสอบ Mwit ชอบออกนะครับก็คือชอบให้ตารางมานะครับแล้วก็ให้ตอบคำถามจากตารางครับเราลองมาดูดีกว่านะครับว่าข้อสอบถามอะไรนะครับ ลองดูแนวโน้มคร่าวๆนะครับข้อสอบให้ข้อมูลตารางมานะครับแล้วดูคำถามก่อนนะครับเพื่อประหยัดเวลาในการทำข้อสอบนะครับข้อสอบถามว่าการผสมสารคู่ใดนะครับเกิดปฏิกิริยาแบบดูดความร้อนครับนะครับข้อสอบให้ช้อยมากขคงแล้วถามว่าใครเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบดูดความร้อนนะครับในการที่ทำข้อสอบข้อนี้ให้ได้นะครับน้องต้องเข้าใจก่อนว่าเราจะดูได้ยังไงว่าปฏิกิริยา1-1เนี่ยเป็นปฏิกิริยาแบบดูดความร้อน หรือปฏิกิริยาแบบคายความร้อนนะครับสิ่งที่น้องๆมักจะมีปัญหามากเลยคือ น้องมักจะสับสนนะครับว่าดูดความร้อนเป็นยังไงคายความร้อนเป็นยังไงนะครับเราลองมาดูเนื้อหากันก่อนดีกว่าครับสำหรับข้อนี้นะครับ ในส่วนของ K-tips นะครับในส่วนของการแยกแยะว่าปฏิกิริยาอะไรเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนหรือว่าปฏิกิริยาคายความร้อนนะครับถ้าเราจะดูนะครับหลักการแรกเราต้องดูกันครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่านะครับเรามีตัววัดอุณหภูมิหรือว่าตัวเทอร์โมมิเตอร์นะครับคิดง่ายๆครับน้องว่ามีคนคนหนึ่งนะครับเด็กผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปอยู่ใน หลอดเทอร์โมมิเตอร์นะครับลองดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าสมมุติว่าผู้ชายคนนี้นะครับเข้าไปอยู่นะครับในปฏิกิริยาถ้ามองไอ้ตัวน้ำนี่ครับน้ำทั้งหมดเนี่ยคือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะครับสมมุตินะครับว่าปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาแบบดูดความร้อนดูนะฮะถ้าเป็นปฏิกิริยาแบบดูดความร้อนเนี่ยนะครับความร้อนเนี่ยน้ำเนี่ยจะดูดความร้อนออกไปครับดูลูกศรนะมันจะดูดความร้อนออกไป ดูดความร้อนออกไป ดูดความร้อนออกไป ดูดความร้อนออกไปจากเทอร์โมมิเตอร์น้องดูภาพคนนี้ฮะพอระบบดูดความร้อนออกไปเนี่ยเขาหนาวหรือเขาร้อนครับน้องเขาหนาวถูกไหมครับเหมือนกับเขามีความร้อนอยู่แล้วถูกดูดออกไปข้างนอกหมดเพราะฉะนั้นจะเห็นแล้วว่าเขายืนตัวสั่นแกะๆๆๆเลยไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับสรุปได้ว่าในปฏิกิริยาที่เป็นดูดความร้อน หรือการเปลี่ยนแปลงแบบดูดความร้อนนั้นนะครับอุณหภูมิที่วัดได้จะต้องต่ำลงครับ โอเคนะครับดูดความร้อนอุณหภูมิต่ำลงถัดมาดูคายความร้อนครับถ้าเกิดผู้ชายคนนี้เข้าไปอยู่ในระบบที่คายความร้อนมันจะคายความร้อนใส่ ตัวเขาถูกไหมครับเหงื่อแตกพลั่กๆๆเลยครับสรุปได้ว่าปฏิกิริยาแบบคายความร้อนอุณหภูมิจะสูงขึ้นนะครับอุณหภูมิจะสูงขึ้นโอเคเรารู้แล้วว่าดูด T ต่ำลงคาย T สูงขึ้นลองมาดูโจทย์เลยครับ ลองดูโจทย์นะครับเขาถามว่าใครดูดความร้อนใครความดูอุณหภูมิครับอุณหภูมิก่อนผสมอุณหภูมิก่อนผสมอุณหภูมิหลังผสมเราต้องการดูดความร้อนดูดความร้อนคืออุณหภูมิไหมครับอุณหภูมิต่ำลงครับดูเลขไหนต่ำลงครับ29ไป31สูงขึ้นตัด29ไป30สูงขึ้นตัด29ไป28ต่ำลงถูกไหมครับต่ำลงก็ดูดความร้อน29ไป25ต่ำลงก็ดูดความร้อนเพราะฉะนั้นข้อนี้ชัดเจนครับว่าตอบอะไรครับตอบคอควายกับตอบงองูคืออุณหภูมิที่ต่ำลงข้อนี้ตอบข้อ3นะครับเพราะฉะนั้นนะครับกล่าวโดยสรุปนะครับแนวข้อสอบของ Mwit แนวแรกที่ข้อสอบชอบออกบ่อยๆคือให้ปฏิกิริยามาแล้วถามว่าใครเป็นดูดใครเป็นคายน้องๆมักจะสับสนนะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งครับดูที่ K-tip นะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งครับปฏิกิริยาแบบดูดความร้อนอุณหภูมิจะต่ำลงปฏิกิริยาแบบคายความร้อนอุณหภูมิจะสูงขึ้นครับดูจากผู้ชายคนนี้ก็ได้นะครับว่าพอความร้อนดูดออกไปเขาหนาวความร้อนพ่นใส่เขาเขาร้อนโอเคนะครับและนี่ก็คือแนวข้อสอบข้อแรกของ K-Tips for Chemwits นะครับสำหรับตอนหน้านะครับเราจะมาพูดถึงแนวข้อสอบแนวที่ 2 ที่ข้อสอบชอบออกมากๆนะครับนั่นก็คือ electrolysis หรือการแยกน้ำด้วยไฟฟ้านะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะมาดูกันว่ามี K-Tips อะไรดีๆที่จะช่วยน้องในการทำข้อสอบได้อย่างรวดเร็วกันบ้างนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ
I never.